นี่ชิมอะไรคะ
ชิมโดนัท
คืออะไรนะคะ
โดนัท
ดังกินโดนัทเหรอชิมมาเยอะเลย หรือกินอะไรสตรอเบอรี่เหรอ
ผมไม่ได้มาฆ่าคุณ
ไปกินดู
ข้าวหมู
โอเคโอเค
คือเขาส่งรูปมาให้ดู
ไหนอ่ะเอาใหม่
อาจารย์ ตัวแมลง
ยังไม่ได้นี่เลยสวัสดีค่ะยัง ชื่ออะไรคะ โอ้โห รีวิวสองแก้วเหรอคะกินคนเดียว สองแก้วเลยอ่ะ โอ้โหเบาๆ เป็นไงบ้างคะ
กับไอ้หมู
อืม
ไอ้หมูได้อะไร
โอ้ไข่มุกเต็มปากเลยเหรอคะ
แต่จริงๆมันขึ้น แต่จริงๆไม่ขึ้น
เหรออันไหนอร่อยกว่ากันนะอีกอันนึงคือแก้วอะไรนมชมพู
ไข่มุกแล้วก็
อีกอันไหนชิมดิอีกอันเป็นไงบ้าง โอ้กินแต่ช็อกโกแลตนี่นานมชมพูไม่เห็นกินเลย กินสองแก้วเลย โอ้โห แล้วมันจะ
แต่อันนี้มันเอา อันนี้เอาไข่มุกน่ะเข้าไปในอันสองอันเลย
เหรอแล้วอันไหนอร่อยกว่ากันคะเนี่ย
สองอันนี้อร่อย
อ๋ออร่อยทั้งคู่ very good เลยเหรอ
มันไม่